เพื่อเบิ่งเขาเจ้าแป้งเงินนี่เงินโตมาันค่ะ nhà cái bưng hả châu ủa dạ đây dạ đây โอ้แฝงรถอะอ, <laughs> ออกมาเมื่อไหโอ้จนจิตกลับเราสองสามมือแล้วนี่ไปเวียดทางเดซนเสมือได้ปะป่าจะตกเหนือตกใต้อยู่ตกเหนือตกใต้อยู่เออต้องมีเวียดามาห้ามคืนนี้เปิดน,นี้เฮือนให้หลังใหญ่เลย เฮ็ดเนไพอมไปตายนเินเสื่อมร้อนเฮ็ดลยก็ไดเาโอ้ลุงมิงนั่งอยู่ฮอนนะนั่งตาเด็ดฮอนนะมือเลยสิไปมือนี่เออมืตอนเช้าเพะํำพงเซตมาเมื่อวานนี่บ่โอ้มาบ้านนะสิมันว่ามันละไปแล้ว พูไปพูมาพูมาพูไปหากะแตงแนละ้วไปวนะสุข,ขวัน,นะขขนอเอาปาเนปเลย,ขขยเพือ่อนเออโอ้ใหญ่เลยไม่รูเมียเมียไอ้เี้เบี้ยเลกต่รูเมียเมียไกรโอ้ โอ้พ oh. oh, kind of nope. to like huh? ่อพอนั man, ่งเคลียใช่ไหมเนาะนั่งลีนโทรศัพท์อยู่เนาะสบายฮะมุดซึนจ้ะเม็ดหมดได้ไปหนาวนะเนาะหนาวแมียนวันคืออยู่เวียงปุจจ่าอาพ่อน้ำ <laughs> <laughs> oh. sang chắc khôn ơi nhờ mừng này chắc khôn gì con <laughs>

สองหมดเลยโอ้มีฮอดไอ้พรคิดว่าผมเป็นไทยบ้านเฮาเด้พ่อพรว่าจริงไหมนะ่มมปปคเกี่ยไทยบ้านอื่นมาเห็ดฮะอมาเม,มื่อก่อนนะยังคนเดียวตามเคยโอ้

มาดามา Raw ี่นกเออมื <Vietnamese noise> ่นอโอ้เฮ็ดเงื้ยแล้วเนาะเอ็ดเงื้ยแล้วแต่คักได้เห็นวนี้มีโมดข้างนี้ ของพ่อมันมีหมดเลยด้วยหมดหรืออะไรอันนี้ครับแม่หนังคิดละได้ทับได้ทับโอ้ยเกียด<อ>หมอ,อบริการนี่รักดีเนาะเป็นต้อนนะพ่อเป็นต้อนนะพ่ออีกโอ้เขาเจ้ามักไซอันนี้เนาะโดดไฟฮะนีซื้อโดน เฮาไปอันน <ider> MM <cción> ั่นนนี <characteristics drugs livest> ่่ไปเซนฮล่ะเฮาเนี่ยังบูดเลยเบิ่งอยู่บ้านเฮาเข้าไปเก็บภาพหมู่บ้านเือนบรรยากาศอยู่บ้านเฮาประมาณนี้เลยทุกคนหมู่บ้านเือน เบื้องนั้นเขาเจ้าเป็นโครงการสลีนะปุสลีมันต้นเป็นโครงการจากต่างประเทศลงมาลงทุนเนะขอบใจที่ติดตามทุกสมาโอ้คือเข้ามาลดมาหลายแฮะอีเดียคันนี่ แปลงจกอกคัน,นสี่นะเนาะโอ้เลื่อมมากเลยว,วันนี้ใหม่เลยเนาะโอ้โหแปลงล่างแล้วแปลงล่างเร็วเหรอ กินข้าวแล้ววล็อกินข้าวแล้วกินข้าวแล้ววะแต่ยังไม่กินเสร็จกินกันโอ้กำลังตีมวยโอ้อคอมบดีถ่ายคลิปเลย บัวลายบัวผลเท่นะบัวลายสองตะไฟหลายๆพวกยตะไฟธุรกิจบัวผลมินามินามินาบัวผลให้ให้เง่้ยเห็นหอบออกมาเอาไปส่งเขาพอแล้วพอดีเนาะปลาเขาไปติดเฮงไปเนอะ